โอ๊ยร้อนก็ร้อน
เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ
ใครจะไปมองเห็นล่ะ ร้อนขนาดนี้แสงก็ส่องตา
เนี่ยก็โทษแดดอยู่นั่นแหละ
มันก็จริงไหมล่ะ เดี๋ยวนี้โลกก็ร้อนขึ้นเรื่อย
แต่มันก็จริงที่แกพูดแหละ อากาศก็เสีย ร้อนก็ร้อน
ๆ เออ มันเกิดจากอะไรวะ
ทะเลาะอะไรกันคะ
ไม่ได้ทะเลาะค่ะ คือแบบสงสัยนิดนึงค่ะว่าแบบทำไมโลกมันถึงร้อนได้ถึงขนาดนี้
เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง
ภาวะโลกร้อนนะคะเกิดจากหลายสาเหตุแต่สาเหตุหลักๆนะคะมาจากภาวะเรือนกระจก โดยภาวะปกติของชั้นบรรยากาศของโลกนะคะจะประกอบด้วยโอโซน ไอน้ำ และก๊าซชนิดต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่กรองรังสีคลื่นสั้นบางชนิด ให้ผ่านมาตกกระทบพื้นผิวโลก รังสีคลื่นสั้นที่กระทบพื้นผิวโลกนี้ จะสะท้อนกลับออกนอกชั้นบรรยากาศไป ส่วนหนึ่งที่เหลือบนพื้นผิวโลกที่ประกอบด้วยพื้นน้ำ พื้นดิน และสิ่งมีชีวิตจะดูดกลืนไว้ หลังจากนั้นก็จะคายพลังงานออกมาในรูปรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรด แผ่กระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และแผ่กระจายออกนอกชั้นบรรยากาศไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนั้นบรรยากาศก็จะดูดกลืนไว้และคายพลังงานความร้อนออกมาดังรูปที่ 1 ผลที่เกิดขึ้นคือทำให้โลกสามารถรักษาสภาพสมดุลทางอุณหภูมิไว้ได้ จึงมีวัฏจักรน้ำ อากาศ และฤดูกาลต่างๆ ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ โลกจึงเปรียบเสมือนเรือนปลูกพืชขนาดใหญ่ที่มีไอน้ำและก๊าซต่างๆในชั้นบรรยากาศ เป็นเสมือนกรอบกระจก ที่คอยควบคุมอุณหภูมิและวัฏจักรต่างๆ ให้เป็นไปอย่างสมดุล แต่ในปัจจุบันชั้นบรรยากาศของโลกมีปริมาณก๊าซบางชนิดมากเกินสมดุลของธรรมชาติ อันเป็นผลมาจากฝีมือมนุษย์ เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซคลอโรฟลูออโรคาร์บอน และก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถดูดกลืนและคายรังสีคลื่นความยาวช่วงอินฟราเรดได้ดีมาก ดังนั้นเมื่อพื้นผิวโลกคายรังสีอินฟราเรดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ก๊าซเหล่านี้จะดูดกลืนรังสีอินฟราเรดเอาไว้ ต่อจากนั้นมันจะคายความร้อนที่สะสมอยู่บริเวณพื้นผิวโลกและชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น พื้นผิวโลกจึงมีอุณหภูมิสูงขึ้น เราเรียกก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะแบบนี้ว่าก๊าซเรือนกระจก ก๊าซเรือนกระจกนอกจากจะส่งผลกระทบต่อการเพิ่มอุณหภูมิของพื้นผิวโลกโดยตรงแล้ว มันยังส่งผลกระทบโดยทางอ้อม กล่าวคือมันจะทำปฏิกิริยาเคมีกับก๊าซอื่นๆ และเกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดใหม่ขึ้นมา หรือก๊าซเรือนกระจกบางชนิดอาจรวมตัวกับโอโซน ทำให้โอโซนในชั้นบรรยากาศลดน้อยลง ส่งผลทำให้รังสีคลื่นสั้นที่ส่องผ่านชั้นโอโซนมายังพื้นผิวโลกได้มากขึ้น รวมทั้งปล่อยให้รังสีที่ทำอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตส่องผ่านลงมาทำอันตรายกับสิ่งมีชีวิตบนโลกได้ด้วย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ได้ความรู้เยอะมากเล
แล้วมีวิธีการลดภาวะเรือนกระจกยังไงบ้างคะ
อ๋อวิธีการลดภาวะเรือนกระจกก็จะมีดังนี้นะคะ
วิธีการลดก๊าซเรือนกระจกง่ายๆที่เราสามารถทำได้นะคะ ร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดการเผาป่า ลดขยะและใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ลดการใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่จำเป็น หันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพและตรวจสอบสภาพรถอยู่เสมอค่ะ
ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าภาวะเรือนกระจกส่งผลต่อโลกเราอย่างไร ดังนั้นเรามาร่วมมือร่วมใจกันลดภาวะเรือนกระจกไปด้วยกันนะคะ